สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์ช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้ก็จะมาเช็คอาการของเจ้า Civic FD 1.8 นะครับ เข้ามาด้วยอาการเดินไม่เต็มสูบ ลูกสูบจุดระเบิดไม่ครบทุกสูบนะครับ อาการมันก็ จะเสียงเครื่องดังหอบๆลักษณะเหมือนเดินหอบครับ เดี๋ยวจุดสังเกตคือเราจะได้ยินเสียงอยู่แล้ว เสียงการเดินของเครื่องมันจะดังพรุบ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  สังเกตที่ท่อไอเสียก็ได้ หรือจะมาดูที่เครื่องก็ได้ ส่วนตัวเครื่องยนต์น่ะจุดที่สังเกตจุดหนึ่งก็คือว่าเครื่องมันจะสั่นมากกว่าปกติไอแรงสั่นนี่เรารู้สึกได้เลย เพราะมันจะสะเทือนถึงห้องผู้โดยสาร ส่วนเสียงที่เราอยากได้ยินชัดๆคือต้องมาดูตรงที่ท่อไอเสียครับ เดี๋ยวมาดู ดับตรงนี้จะได้เห็นภาพชัดๆเสียงที่ท่อไอเสียจะเป็นลักษณะนี้เลย คืออาการนี้ที่ผมเคยทำมาส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอจะเจอที่หัวฉีดตัน เดี๋ยวจะตันได้ยังไงงั้นเดี๋ยวค่อยไปดูอีก คลิปหนึ่ง เนี่ยอาการจะออกให้เราเห็นในลักษณะนี้ อันนี้คือจะมาแนะนำวิธีตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ เพื่อว่าให้เราเจ้าของรถสามารถเช็คเองได้ ก็คือเบื้องต้นเลยเราสามารถชักปลั๊กคอยพวกนี้ครับออกดูได้เลย เราจะรู้ว่า สูบไหนมีปัญหาสูบไหนไม่มีปัญหารถเราก็เริ่มจากสูบที่1เลย คือชักปลั๊กคอยตรงนี้ออกเลยนะครับ เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าชักออกระดับอย่างเงี้ยคือปกติคือสูบนี้ทำงานปกติ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องใหม่อีกรอบนะครับผม มารอบนี้เหรอเดี๋ยวเรามาเริ่ม ที่สูบ2ก่อนครับ เมื่อกี้เราชักปลั๊กคอยออกก็คือตัดการทำงานตัดการจุดระเบิดของสูบที่1เมื่อกี้ ถ้าชักออกแล้วมันดับอย่างนี้แสดงว่าสูบ1ยังทำงานปกติ เดี๋ยวเรามาดูที่สูบ2นะเดี๋ยวผมชักปลั๊กตัวนี้ออก สูบ2ถ้าลักษณะอย่างนี้ก็แสดงว่ายังทำงานปกติ เรามาดูสูบ3ครับ สูบ3ชักปลั๊กออกแต่อาการของเครื่องไม่ได้เปลี่ยนแปลง ตอนนี้เราวิเคราะห์ได้เลยว่าสูบ3มีปัญหาละมีปัญหาที่สูบ3เดี๋ยวจะเป็นที่หัวเทียนหรือเป็นที่หัวฉีดเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงครับ สูบ4ถ้าชักปลั๊กออกแล้วเป็นลักษณะอย่างนี้คือทำงานปกติ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะดูสภาพหัวเทียนของสูบที่มีปัญหาแล้วก็ ถอดหัวฉีดออกมาดูอีกครั้งหนึ่งโอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้อธิบายคร่าวๆก่อน เดี๋ยวส่วน หัวฉีดถอดออกมาแล้วเป็นลักษณะไหนเดี๋ยวจะมีต่อท้ายๆคลิปนะครับผม ครับหลังจากที่เราถอดชุดหัวฉีดออกมาจากตัวรถแล้วนะครับ ทีนี้ ผมจะบอกว่า ทำไมมันตันหัวฉีดตันได้อย่างไรและ อะไรคือสาเหตุของการตันของหัวฉีดสืบเนื่องจากอาการคลิปแรกนะครับที่ให้ดูอาการเบื้องต้นว่า ลักษณะ แบบไหนบ่งบอกว่าหัวฉีดตันหรือเป็นที่ระบบ จุดระเบิดเดี๋ยวมาดูกันที่ว่าหัวฉีดมันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง แล้ว ตัวไหนไปทำให้หัวฉีดตันครับเดี๋ยวมาดูกัน ส่วนตัวนี้คือชุดซ่อมตัวใหม่นะครับ ที่เราจะ เปลี่ยนเข้าไป อันนี้หัวฉีดที่เรา แกะออกมาแล้วแล้วแกะ ของเดิมออกมาแล้วคือจะเป็นหัวฉีดล้วนๆอย่างนี้ส่วนตัวนี้ในถุงซิปนี้จะเป็นชุดซ่อมตัวใหม่ที่ผมจะเปลี่ยนเข้าไป ชุดซ่อมตัวนี้ ของแท้ศูนย์ไม่มีเบิกนะครับจะเป็นการ เบิกหัวฉีดยกหัวพร้อม O-ring พร้อม cap หัวฉีดแล้วก็พร้อม spacer หัวฉีด จะมาเป็นเซตเดียวกันพร้อมกรองหัวฉีดทั้งหมดนี่ก็หัวหนึ่งก็หลายพันครับ น่าจะอยู่ประมาณ 4-5 พัน 6,000 ประมาณนี้ผมไม่แน่ใจราคาแต่นี่จะเป็นงานเทียบนะครับหัวฉีดงานเทียบที่มีชุดซ่อมขายในท้องตลาดไม่มีงานแท้นะครับไม่มีงานแท้มีแต่งานเทียบ ของแท้จะมีให้เบิกเฉพาะ O-ring 2วงเท่านั้นเอง O-ring ตัวปลายหัวฉีดแล้วก็ O-ring ตัว ท่อ น้ำมันเข้าของหัวฉีดคือตัวนี้ที่ผมนี่คือท่อน้ำมันเข้าครับจะมี O-ring 1วงแล้วก็ปลายหัวฉีดจะมีตรงนี้ O-ring 1วงในศูนย์มีเบิกแค่นั้นแต่ถ้าจะมาทั้งชุดซ่อมทั้งตัวเนี้ยต้องเบิกยกหัวฉีดนะครับแพงมากๆ4หัวนี่มีเงินหลายหมื่นเลยครับ อันนี้คือเป็นชุดซ่อมแต่ชุดซ่อมตัวนี้ผมจะเป็นกองสแตนเลส เป็นกองสแตนเลสแท้นะครับ แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับสแตนเลสแท้ แล้วก็จะมีตัว cap หัวฉีดแล้วก็ spacer หัวฉีดก็คือเปลี่ยนชุดซ่อมครับทั้งหมด จะใส่เป็นกองเลส ของเดิมมันจะเหลือแต่เศษนะของเดิม จะเป็นงี้ของเดิมออกจากโรงงานเลย Civic FD ตัวนี้จะเป็นกองผ้า แล้วก็เป็นพลาสติกอย่างนี้ไอตัวเนี้ยข้อเสียคือเวลาเราใช้งานไปนานๆแล้ว ตัวนี้นะ เมื่อกี้ถุงมือสีดำแต่มองไม่เห็น เศษอันนี้คือเศษที่ผมแคะออกไปแล้วมันจะ ไม่ค่อยเหลือสภาพดีๆให้เห็นนะ เดี๋ยวอาจจะตัดแปะลงไปในวิดีโอให้ดูว่าของดีๆมันเป็นยังไง เนี่ยคืออันนี้คือเศษที่ผม แกะออกมา คือตัวเนื้อผ้ากองมันเปื่อยผมหมดแล้วครับเปื่อยแล้วตัวพลาสติกก็กรอบแล้ว แล้วทีนี้ทำไมถึงตันพอมันเปื่อยแล้วกรอบเนี่ยมันก็จะหลุดครับหลุด ไปตันท่อหัวฉีดไปตันรูหัวฉีด ก็คือรูหัวฉีดตัวนี้ เดี๋ยวเอากล้องซูมมาใกล้จะได้เห็นหน่อยเห็นไหมเอ่ย ตัวนี้คือด้านรูหัวฉีดที่ฉีดน้ำมันเข้าไปห้องเผาไหม้คือตรงนี้รูเล็กมากครับเล็กเล็กมากๆตัวนี้กี่ไมครอนไม่แน่ใจครับไม่เคยวัดเนี่ยพอไอเศษกองหัวฉีดเนี่ยมันหลุดเข้าไปตัน ไปปิดรูพวกนี้มันก็ฉีดน้ำมันไม่ได้อาการก็เลยเป็นอย่างที่เราเห็น แล้วทีนี้ เราจะ ทำ หลังจากที่เรา แก้ไขกันมาแล้วคือถอดหัวฉีด มาเปลี่ยนชุดซ่อมแล้วก็ทำการล้างแล้วก็เทสไป ตอนนี้เราได้ติดตั้ง กลับเข้าไปในรถแล้วก็ได้ลองสตาร์ทเครื่องดูอาการก็หายครับ ก็คือจากมาครั้งแรก เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆนะครับจากที่มาครั้งแรกเครื่องนี้สั่นเลยสั่นแบบสั่นเข้าตัวรถรู้สึกได้เลยอันนี้อาการก็หายเป็นปกติละ ไม่สั่นเครื่องก็นิ่งแล้วก็ไปดูที่ ไปฟังเสียงท่อไอเสียครับที่มาที่แรกว่า เสียงจะ หอบและปลายท่อนี้จะสั่นเห็นไหมเอ่ยเอาแสงไฟเพิ่มไหมเห็นไหม เห็นอยู่เนาะ หรือว่าเอาแสงไฟเอาแสงเดี๋ยวเอาไฟแป๊บนึง ตัวนี้ เห็นไหม อันนี้ตอนมาเสียงจะเหมือนรถจูนเดินหอบมาครับและปลายท่อจะ สั่นแรงมากแต่ตอนนี้ปลายท่อแทบไม่สั่นเลย และเสียงเดินหอบก็หายไปละอันนี้คือเราแก้ปัญหาถูกจุด ก็คือเป็นที่หัวฉีดแล้วก็จะทำการแก้ไขไว้ละ โอเค ครับประมาณนี้